เสียงร้องเมี้ยวแผ่วเบาจากข้างถังขยะ คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ชายชรานามว่ายายหมอน ชายผู้มีชีวิตอันแสนธรรมดาในมุมเล็กๆ ของกรุงเทพ เขาเลี้ยงเจ้าเหมียวลายสลิดข้างถนนตัวหนึ่งมาตลอด 10 กว่าปี ชื่อของมันคือเงา เพราะมันปรากฏกายและหายลับไปราวกับเงา วันหนึ่ง ยายหมอนปวดท้องอย่างรุนแรง ราวกับมีใครกำลังบิดไส้ จู่ๆ เงากลายร่าง ร่างกายของมันขยายใหญ่ขึ้น มีเกล็ดสีดำวาววับ ดวงตาเรืองแสงสีแดงก่ำ กรงเล็บคมกริบแหลมราวใบมีด มันคือ นาคา อสูรกายในตำนานที่ปลอมตัวมาเพื่อปกป้องยายหมอน จากวิญญาณพยาบาทที่กำลังจะเข้าสิงร่างเขาในคืนเดือนดับ นาคาสำแดงฤทธิ์ปะทะกับวิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า การต่อสู้ดุเดือด ท่ามกลางเสียงคำรามและเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ยายหมอนมองเพื่อนต่างสายพันธุ์ของตนต่อสู้อย่างกล้าหาญ จิตใจของเขาสั่นคลอน ชีวิตอันแสนสงบของเขากำลังจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง หากเขาเลือกที่จะผจญภัยไปกับนาคา การเผชิญหน้ากับเหล่าอสูรและเหล่าผู้มีอำนาจมืด คงเป็นหนทางเดียวที่จะรักษาสมดุลของโลกใบนี้ให้คงอยู่ ยายหมอนตัดสินใจ เขายิ้มให้กับนาคา ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไปด้วย คำตอบนั้นสั่นสะท้านไปทั้งจักรวาล การผจญภัยครั้งใหม่ของชายชราและอสูรกายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว